เอานะครับผมสวัสดีทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการ ชยานันท์ ฉัตระกูลหรือเรียกง่ายๆคือมิสเตอร์ โอ เอ็ม Gamer นั่นเองนะครับ และตอนนี้เราก็จะมารีวิว map และ mod กันนะครับ map และ mod mod นี้ก็ชื่อว่า อะไรไม่รู้เออ เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะครับ นี่ก็จะเป็นเป็นตุปลาเนาะ เราลง mod มามันก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ย ไม่มีอะไรนะ พอกดตรงไอเบ็ดตกปลาแล้วคุณจะรู้เองนะครับ และ เอ่อ แมปนี้ผมไม่ได้เป็นคนสร้างผมโหลดมานะครับ เป็นแมป แมปที่เขาสร้างมาละนี่ อ่านะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่านะฮะ ผมจะไม่สอนอะไรมากเดี๋ยว แค่มารีวิวให้ดูนะครับ มารีวิว แล้วถามเออคุณรู้ว่าว่ามันคือแมป Attack อยากรู้ว่า เอาละไอเนี่ย มันคืออะไร ครับ มัน มันต้องมีการ มัน ผมไม่มีลูกศรเดี๋ยว เอาลูกศรมาแป๊บหนึ่ง ลูกศร ลูกศรอยู่ไหน ไอตัวเกมมัน นี้หรือเปล่า อันนี้ เออ นี้ปรับความไกล นี่ปรับไม่มีเมฆเอ้ย มีไม่มี อันนี้เปล่าวะ อันนี้ผมจะปรับมั่ว ไม่ใช่ ลำบากเนาะ คนอ่านอังกฤษไม่เป็นเนี่ย เฮ้ย หรือว่ามันอยู่อีกช่องหนึ่ง ต้องเป็นแถวนี้แหละ ปรับอย่างเงี้ย เออ เดี๋ยวไม่เห็นมีอะไรเลย อ่ะนะครับ ช่างมันนะ มันไม่มีอะไร คือปรับลูกศรไม่เป็นนะ เออ ช่างมันอย่าเลย นะครับ อ่า เรามาเข้าประเด็นต่อนะครับ ประเด็น ของเรานะครับ ก็คือใช้สลิงยังไง ครับ ใช้สลิงก็อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่งทำไมนะครับ สมมติเป็นอย่างเงี้ย กดจึ๊บ แบบครับ นี่ นี่ เห็นไหม เห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว ใช้สลิงยังไงนะครับ ก็มันต้องมีการเล็งใช่ไหม วัดลูกศรตรงนั้นตรงนั้น จึ๊บ นี่ แต่ลูกศรมันจะไม่ไปนะ แต่ถ้าดูแบบนี้มา ดูแบบนี้แล้วคุณจะรู้ครับ มา เดี๋ยวดูฮะ ผมเล็งที่สูงตรงนั้นนะครับ เล็งตรงนั้น จึ๊บ ชุบ เห็นไหมครับ อยู่ที่เดิมเลย เห็นไหม มันจะเกาะอยู่ที่เดิมฮะ แล้วก็จะมี ไอพ่นกดอีกทีก็จะลงนะครับ เป็นแมปที่ดีมาก เฮ้ย เป็นมอดที่ดีมาก แต่เราต้องรอสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ถึงมันจะขึ้น นะกดจึ๊บ เออ มันติดยากนะ สำหรับคนไม่มีลูกศรนะ ใครมี ใครรู้วิธีใส่ลูกศรให้ผมก็บอกด้วยนะครับ ถ้าใครบอกนี่จะเป็นอันดีมากนะครับ เดี๋ยวจะ แจกนะครับ อาจจะ อันนี้ต้นไม้นึกว่าไททัน เออ ฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมจะแจก แจกแมปแล้วก็แจกมอดนะครับ เกิดช่วยผมนะครับ แจกแมปแจกมอดเลย เห็นเลยนะ แล้วก็สอนด้วยนะครับ สอนด้วยอีกยังไม่พอนะครับ เต็มที่ได้เลยครับ ขออะไรมาจัดให้หมด พี่พี่ช่วย ช่วย ช่วยรีวิวมอดสิบแปดบวกโอ อันนี้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้บอกเลยว่าไม่ได้ เออ สงสัยคงมีอารมณ์พังเงียนเนาะ เงียนก็ไปเอาที่อื่นนะครับ อย่ามาเอา อย่ามาเอาความสกปรกมาใส่ชแนลผม ไม่ดี อ่านะขอ ขอตัวลาไปแค่นี้ เออ มันก็ขึ้นได้อะ แต่มันเล็งยาก เราจะมาลองเล็งไป อ่ะ ตรงนั้น ตรงนั้น เอาเว้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ กดค้างมันก็ไปแฮะ ดูนะครับ เฮ้ย ติด ติด อะไรวะเนี่ย แล้วผมเผลอไปทุบด้วยนะ เล็งนี่ก็พอแล้วนี่ สูงไปครับ สูงไป อยู่ที่พื้น เออ จบกันแค่นี้เลยครับ แต่มันก็ดีนะครับเนี่ย เล็งเล็งเล็งไว้แล้วก็หยุดจุ๊บ อ้าว มันก็ไม่ถึงอยู่ดีอะ ว่ามันติดอะไรไม่รู้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ my god ต้องไปละ บาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ